มารอดูรูปตัวเองนะคะที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ นั่งดูโฆษณาไปเรื่อยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง มีโฆษณาตัวไหนน่าสนใจไหมคะ
ผมชอบกาแฟกระป๋องของ Starbucks ที่เนสเล่ทำสวยๆ
มากเลยนะ
เป็นงาน ทรี ดี หมดเลย ของ Apple ก็งาน ทรี ดี
แปลว่า ad ที่ขึ้นที่เซ็นทรัลเวิลด์ได้ต้องไม่ธรรมดา
เรียกได้ว่าคนไทยน้อย เนี่ยส่วนมากเป็นต่างชาติหมดเลยไหม
นี่นี่นี่ดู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 
<laughs> สารก็เบี้ยว
หน้าเบี้ยวไหม
ก็จอมันโค้งไง
เฮ้ยอันนี้ไม่เบี้ยวอันนี้ไม่เบี้ยว
เนี่ยพอมองเงยหน้ามองอย่างนี้แกเหมือนไททันเลยอะซาน
ไททันวิปริตมาก
เออซานเหมือน <laughs> หน้านี่ใจเลย
อุ้ย เฮ้ยญี่ปุ่นทำไมรูปที่เลือกมาตอนแรกมันก็ดีๆทำไมขึ้นจอแล้วมันเป็นอย่างเงี้ย
มันโค้งไง
จอมันโค้งไปชั้นบนแล้วถอยออกมาหน่อย
แบบว่า หรือว่ารูปเราใหญ่เกินไป
หรือว่า น่าจะใหญ่เกิน
ตอนนี้พวกเราอยู่ชั้นห้าแล้วนะคะเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย โอ้โห
เฮ้ยมุมนี้โอเคขึ้น
ตาใหญ่เบ้อเริ่มเลย
อุ้ยเมื่อกี้เห็นเส้นเลือดในตาด้วยนะ <laughs> เหมือน happy birthday ไหม
ใหญ่มาก
โอ้ยสีเหลืองดีมากอ่ะ
เขาจะคิดว่าเป็นแบบป้าย Happy Birthday ใครสักคนหรือเปล่าวะ
เฮ้ยต่อกับหลิงออมเลยนะเว้ยเลือกสล็อตได้ดีมากมุมนี้โอเคเลยนะไงคะรูปจากตากล้องเป็นไงคะ
เออ
ปลาหมอสี
แรงมาก
ก็จริงๆอะนะบิดสเกลไปจริงๆ
เหมือนเลย <laughs> ปลาหมอสี
ตากล้องฝีมือดีเดี๋ยวถ่ายได้ถ่ายใกล้ๆก็จะเป็นปลาหัววุ้นเดี๋ยวถ่ายไกลๆมันก็สวยอ่ะ
เป็นหน้าซานที่ไม่มีใครเข้าใจว่าเป็นหน้าซาน
เฮ้ยดูออกดูออกไหมคุณกิน
ออก ออกสิ
ดูออกไหม
ดูออกรูปเนี้ย
ใครเจอเราที่เซ็นทรัลเวิลด์หรือว่าเจอที่เยาวราช เอฟ เอ็กซ์ Hotel ย่านอโศกนะคะ แท็กเรามาได้นะคะครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะเย้